ต้องถือว่าชีวิตคุณแม่ก็ ลำบากมากอะไรที่ยังอยู่ในใจแม่ก็ไม่รู้แหละถ้าเกิดปันสุขตรงนี้ อยากได้มากที่สุดคือเรื่องอะไร
อยากเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเล็กๆหน้าบ้านนะคะ
นี่คือคุณแม่นะที่อยากจะช่วยครอบครัวจะได้ช่วยคุณพ่อคุณพ่อก็ยังไม่รู้ว่าจะทำงานได้อีกแค่ไหนตรงไหนนะ แต่มีฝีมือก๋วยเตี๋ยวก็อยากจะเปิดทุนก็ไม่มีจะเริ่มต้นตรงไหนก็ไม่รู้เลยจะไปซื้อเส้นก๋วยเตี๋ยวก่อนหรือว่าตะกร้อลวกก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมมันไม่มีเลย
ใช่ ใช่ค่ะ
เนาะถ้าจะเปิดร้านขึ้นมา ในใจคิดว่าจะซื้อเส้นอะไรกี่ถุง
เส้นเล็กอะค่ะก็ถุงสองถุง
ถุงสองถุงพอ
ค่ะ
จัดวัตถุดิบให้แม่ไปขายก๋วยเตี๋ยว เอาเส้น เล็กให้คุณแม่จัดมาหลายๆถุงเอาเส้นอื่นมาเป็นเพื่อนด้วย มีกี่เส้นกี่แบบใส่มาให้เต็มตู้คอนเทนเนอร์ครับเพื่อให้แม่ไปเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยว มีของต่างๆเต็มไปหมดเลย คุณแม่ นี่คือเส้นต่างๆนะ มันต้องมีผงปรุงรสน้ำก๋วยเตี๋ยวสำเร็จเอาไปเลยบริษัท F Plus จำกัดมอบผงปรุงรสและก็น้ำก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูปฟ้าไทยสั่งซื้อกับร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศถ้าหากว่าใครสนใจและนี่อะไรผลิตภัณฑ์ตราเด็กสมบูรณ์ซอสพริกน้ำปลาน้ำส้มสายชู
ค่ะ
เห็นแล้วเป็นยังไงคุณแม่นึกอะไรอยู่
นึกเห็นร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วค่ะ แม่จะได้ขายก๋วยเตี๋ยวแล้วลูก ว่าเราอาจจะดีขึ้นแล้วลูก
นะ แม่จะได้หมดห่วงหายห่วงไปอยู่ในช่วงเวลาหนึ่งนะ
ค่ะ
เดี๋ยวสิอันนี้มันแค่วัตถุดิบใช่ไหม เอา อุปกรณ์มาหน่อยหม้ออะไรก็ไม่มีคือไม่มีทุนอะไรเลยอะใช่ไหมบนนั้นหม้อก๋วยเตี๋ยวตะกร้อลวกอะไรต่างๆเหล่านี้ใช่ไหม
ไม่มีค่ะ ค่ะ
นะนี่หม้อลวกนะตะกร้อนะที่ตวงอะไรต่างเหล่านี้อันนี้ก็มีของหมดแล้วนะวัตถุดิบนะมีเครื่อง โอ้มันก็ต้องเป็นมีแก๊ส แก๊สก็มีราคานะ
ค่ะ
เอาแก๊สมาแก๊สมา World Gas มาพอไหมคุณแม่
พอค่ะ
พอคุณแม่พออีกขันหนึ่งนะ มีไหมอีกขันหนึ่ง ให้เต็มที่เลยนะนี่เป็น World Gas นะครับบริษัท WP Energy จำกัดมหาชนผู้จัดจำหน่าย World Gas ให้ใช้ฟรีไปทั้งปีเลยใช้ไปทั้งปีเลยนะจะได้แบบหมดห่วงเรื่องต่างๆนะฮะถังแก๊สทุกใบของ World Gas นี่ไฟแรงนะครับแล้วก็ได้รับมาตรฐานเพื่อความปลอดภัยในทุกการใช้งานชัดขึ้นเรื่อยๆไหมคุณแม่
ชัดค่ะ
นะคุณพ่อดีกว่าคุณพ่อคิดว่าลูกค้าจะเยอะไหมคุณของคุณแม่
น่าจะเยอะถ้าเขาได้ลองครับ
น่าจะเยอะจัดชามจัดถุงเอาตะเกียบเอาช้อนมาเตรียมรอลูกค้าเลยมาเอามันสวยๆสะอาดๆเขียงมีดมาให้หมด เป็นยังไงดีขึ้นไหม ดีขึ้นเรื่อยๆนะ
จ้ะค่ะ
โต๊ะเก้าอี้มีไหม
ไม่มี
ไม่มีอะไรเลยจัดโต๊ะจัดเก้าอี้ มาอีกไม่พอลูกค้าจะเยอะไม่พอ ไม่พอเอามาอีก มาพอไหมคุณแม่ พอไหมพอไหมไม่พอไม่พอมาอีกเอามาอีก
พอ
ลูกค้าต้องเยอะแน่เลย เอาละมาช่วยกันคุณแม่จะเปิดอยู่ที่หน้าห้อง
หน้าบ้านนะคะ
หน้าบ้านแต่ถ้าเกิดบางทีมันจะไปขายข้างนอกก็ไม่ได้ใช่ไหมมันไม่มีรถเข็นอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วมันไม่มีที่
อ๋อ เผื่อดีกว่านะ ใช่ไหมเผื่อมันดังนะ
ค่ะ
เอาไหมเอารถเข็น มาจัดสวยๆเลย
ค่ะ
นี่ใช่ไหมแต่รถเข็นนี้คุณแม่ก็อยู่ที่ เป็นอะไร
ที่ร้าน
แม่เดินไปดูเลย แม่เดินไปดู
มันเหลือแค่สองแล้ว
นี่คือสิ่งที่แม่คิดนะและแม่อยากได้ สิ่งที่เป็นน้ำตาแม่เพราะอะไรแม่ชี้สิ
ตรงชื่อ มันเหลือแค่สอง
แต่ชื่อนี้คืออยู่ในใจแม่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แม่เคยคิดว่าอะไรอยากจะยังไง
ไม่คิดว่าจะตั้งชื่อร้านแบบเนี้ยค่ะ
ว่า
คือแบบเป็นสามตอเนี่ยค่ะเป็นชื่อ
คือฝัน
ใช่ใช่
ใช่ไหม ซึ่งวันนี้มันได้วันนี้ แต่ว่าตอนนี้เขามี2 ตอ
ค่ะ เราได้ร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วนะลูก ตะวันเคยชอบกินก๋วยเตี๋ยว เวลาแม่ทำให้นี่ตะวันจะกินเยอะมากเลย3 ชาม4 ชาม
โอ้
ก็ชอบมาก แม่ได้ร้านแล้วลูกแม่จะได้ขายก๋วยเตี๋ยวแล้ว
นี่คือรถเข็นสำหรับขายของนะบริษัท RSP ประเทศไทยจำกัดเขาเป็นโรงงานผลิตแล้วก็จำหน่ายด้วยนะถ้าใครสนใจนะเขาจะมีรถเข็นที่เป็นโครงเหล็กแบบนี้นะสั่งก็ได้หมดเลยนะรถเข็นขายของก็ได้อุปกรณ์ทำความสะอาดก็ได้หมด เมื่อคืนหลับไหม
ก็หลับหลับตื่นตื่น
นะ
ไม่เคยหลับสนิทสักวันเลย
วันนี้ ขอให้หลับสนิทเถอะ จัดเตียงที่นอนมา ให้พ่อแม่จัดมานะนี่ นะคุณพ่อเอามานั่งดูสิคุณแม่จะหลับเป็นยังไงบ้างไหมจากนี้ไป
กลเหมือนเดิมนะครับ
เอาก้นเหมือนเดิมโอ้เสียงนี้เป็นเสียงสวรรค์นะ
ครับน่าจะมีผมคนเดียวที่ทนได้ว่าผมรักเขา
ได้ยินไหม
ขนาดลูกวันนั้นไปนอนด้วยยังลูกหนี
ไม่ยินค่ะ
นะเด็กๆก็จะไม่เข้าใจแล้วลูกเขานอนอะไรล่ะ
นอน
พื้น
มันมี
เหมือนกัน
เหมือนกัน
ที่นอน
ไม่มีหรอก
อันเดียวแล้วคือต้องใครคนหนึ่งนอน
เหรอ เอาที่นอนใหม่มาจัดให้น้องต้นน้ำหน่อยสิ
ก็นอน
ใช่ไหมเขาจะได้นอนของเขาเขาจะได้ภูมิใจเขาจะได้มีพลังเขาจะได้มีความสุขที่จะต่อไปถึงแม่นะเพียงแต่หนูยิ้มนะคิดแต่กำลังใจที่ให้พ่อแม่ก็จะเป็นพลังมากๆเลยเอาเดี๋ยวสิหนูเตยด้วยนี่ใช่ไหมนะเอามาให้น้องมาพี่เตยให้พี่เตยอีกหนึ่งเตียงสวยไหมล่ะ เอาสีอย่างนี้ แล้วจะแยกสลับกันตึกแต่ละเตียงบ้างก็ได้ไม่เป็นไรเอาเชิญเลยคุณแม่ก็ตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
บางทีมันก็ขี้ร้อนหน่อยใช่ไหมเอาพัดลมมาเผื่อดีกว่ามิล่านี่เดี๋ยวนี้กลายเป็นพัดลมปัดทุกข์ปัดโศก อีกสักเครื่องอีกสักเครื่องอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งพัดลมมิล่านะสนใจนะท่านผู้ชม ไปเลือกเลยหลายสีหลายแบบนะมีทางด้านนี้นะครับมาตามด้วยของเครื่องใช้ในบ้านดีกว่านะเอาเตาแก๊สมาแก๊สนี่ จัดเต็มที่เลย เนอะ อันนี้ทำกินที่บ้านก็ได้มีเตาอบด้วยมันมีอุปกรณ์แล้วคิดอะไรนะหนูก็ช่วยกันนะแล้วก็คอยบอกคุณแม่ว่าจะทำอะไรต่างๆเหล่านี้นะเอามันเป็นเคล็ดอีกอย่างหนึ่งคือตู้กับข้าวต้องมีมาเอามาแล้วมาแล้วมาแล้วนะ ตู้กับข้าวมีเอาข้าวมาเป็นกำลังใจข้าววรรณภพ มาคันรถหนึ่ง มาข้าววรรณภพข้าวเติมวิตามินสะอาดมากไม่ต้องซาวแม่ดูแล้วเป็นยังไง160มันจะลดไหม คุณพ่อเช้าๆมาแกว่งแขนเหรอ
ใช่ค่ะแขน
มันไม่มีอะไรแรงบันดาลใจใช่ไหม
<chuckles>
เอาเครื่องออกกำลังกายมาจัดชุดใหญ่รับน้ำหนักคุณแม่ให้ได้มา ยกมาเลย อันนี้ของ North Fitness นะครับท่านผู้ชมนะฮะก็จะมอบจักรยานปั่นออกกำลังกายแบบนี้ให้ อันนี้เลือกเฉพาะผู้ที่มีน้ำหนักตัวเยอะ ตัวนี้มูลค่า 50,000 บาท ใครสนใจนะติดต่อได้ที่ศูนย์จำหน่ายหรือว่าบริการนะทั่วประเทศได้ อ้าวส่งพลังให้หนูต้นน้ำซะหน่อยหนูก็ต้องเรียนหนังสือนะ เอาโต๊ะเขียนหนังสือมาเป็นกำลังใจเพื่อที่จะให้รู้ว่าเธอต้องเรียนหนังสือเก่งๆนะตามที่แม่บอก
ค่ะ
นะเอาโต๊ะเขียนหนังสือเก้าอี้มาด้วยมาให้ต้นน้ำนะนะ
อือฮึ
เอามาเอาเก้าอี้มาเอาเก้าอี้มา ส่วนพี่ก็เรียนด้วยน้องก็เรียนด้วย เอาชุดเครื่องเขียนมาอีกดีกว่าชุดเครื่องเขียนสมุดดินสอมาแบ่งกันสองพี่น้องเอามาเยอะๆเพราะฉะนั้นนั่งโต๊ะเขียนหนังสือเห็นปากกาดินสอตรงนี้จะได้นึกถึงรายการด้วยนะจะได้เป็นกำลังใจในการที่จะเรียนด้วยหนูต้นน้ำ
ค่ะ
ถ้าให้หนูไปหาคุณหมอที่จะคุยเรื่องความคิดอะไรๆหนูจะไปไหมลูก
ถ้าทำให้ครอบครัวดีขึ้นผมก็จะไปครับ
ค่ะ
แต่มันก็จะติดเรื่องค่าใช้จ่าย
ใช่
นะก็เลยยังรอเวลาอยู่
ค่ะ
นะแต่ระหว่างตรงนี้ก็เอาตรงนี้เป็นพลังก่อนนะหนูมีพลังกายพลังใจขึ้นเยอะไหมตอนนี้
มีครับ
ดีนะเพราะว่าครอบครัวก็จะดีขึ้นนะ
ครับ
อีกสักหนึ่งนะเอาจักรยานมาให้ต้นน้ำหน่อยเราอยากจะให้เขามีพลังเยอะๆนี่ นะอันนี้ส่งกำลังใจส่งให้น้องเยอะหน่อยอ้าวคุณแม่ดูไปทั้งหมดแล้ว อยากจะบอกอะไรกับตัวเองบ้าง
ต่อไปนี้ครอบครัวของเราน่าจะดีขึ้นแม่มีงานทำแล้วลูก
ทั้งหมดทั้งมวลเท่าไหร่เอ่ยวันนี้ 240,000 นะครับ
ขอบคุณ
เป็นกำลังใจให้แม่นะ
ค่ะ
ทุกข์ยากเหนื่อยมาสูญเสียนะคุณพ่อนะแล้วก็ลูกๆมันเรียกกลับมาไม่ได้
ค่ะ
แต่สิ่งที่เดินไปในอนาคตก็คือ4ท่านที่เหลืออยู่ตรงนี้ช่วยกันนะ
ค่ะ
น่าจะมีกำลังใจมากขึ้นเรื่องหลักๆนั้นท่านผู้ชมมาอุดหนุนนะก๋วยเตี๋ยวสูตรแม่ ก็เดี๋ยวเอาตรงนี้แหละ
ค่ะ
เอาฝีมือการทำก๋วยเตี๋ยวผมก็ไม่รู้ทำยังไงนี่แหละให้ท่านผู้ชมเห็นเลยว่านี่คือฝีมือแม่
ค่ะ
นะผ่านด่านนี้ผ่านเกมนี้ไปแล้วของทั้งหมดคุณแม่ก็รับกลับบ้านไป
ค่ะ
ไปเชียร์คุณแม่กันครับ